เมื่อกองกลางที่มีอยู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังดีไม่พอแล้วมีบางรายที่เริ่มโรยราและมีข่าวว่าจะปล่อยโซฟียานอัมราบัตที่กำลังจะหมดสัญญายืมตัวกับฟิออเรนติน่าส่วนคอริสเตียน อีริกเซนมีแนวโน้มว่าจะขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ปีนี้ส่วนคาเซมิโร่ที่ไม่เหมือนสมัยฤดูกาลก่อนๆและมีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายอยู่เสมอจึงมีข่าวว่าจะดึงอาเดรียงราบิโอกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสเสริมแดนกลางที่ใช้เงินลงทุนต่ำเพื่อยกระดับผลงานของทีมในฤดูกาลใหม่โดยมีรายงานว่าชูอัลเนเวสกองกลางดาวรุ่งของเบนฟิกายังคงเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของแมนยูไนเต็ดแต่อุปสรรคสำคัญคือเงื่อนไขการฉีกสัญญาที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรซึ่งเป็นเงื่อนไขในสัญญาปัจจุบันที่เพิ่งเซ็นกันไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วขยายอายุสัญญาออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ด้วยเงื่อนไขเหล่านี้เองจึงมุ่งไปที่เป้าหมายเก่าอย่างราบิโอที่เคยพูดคุยเรื่องค่าตัวกับยูเวนตุสไว้เรียบร้อยแล้วแต่ติดปัญหาเรื่องสัญญาส่วนตัวของราบิโอที่ตกลงกันไม่ได้และเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วก็ยังให้ความสนใจนักเตะวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้แต่เจ้าตัวก็ยังเลือกต่อสัญญากับเจ้ามาลายออกไปอีกหนึ่งปีทำให้ครั้งนี้มีหลายสโมสรแสดงความสนใจและมีทีมร่วมแย่งราบิโอเพิ่มมากขึ้นเพราะถือได้ว่าการเซ็นสัญญากันในครั้งนี้เหมือนจะได้มาแบบฟรีๆเพราะใช้เงินทุนน้อยมาก